สวัสดีครับ ผม Koy Karen นะครับ อย่างที่เราทราบภาษากะเหรี่ยงเราก็เป็นภาษาที่ยากมาก แล้วก็คำบางคำออกเสียงคล้ายๆกัน แต่ความหมายจะต่างกันมาก เหตุการณ์นี้ก็คือจะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งน่าจะอยู่ที่อเมริกา เขาสอนเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ พูดภาษากะเหรี่ยง เหตุการณ์ก็น่าจะประมาณว่าชาวต่างชาติคนนี้มีแฟนเป็นผู้หญิงกะเหรี่ยง แล้วก็จะไปบ้านแฟน แล้วก็เขาอยากจะถามแม่ของแฟนว่ากินอะไรหรือยัง ประมาณว่า เมือนอวีเลีย แต่สำเนียงของเขาผิดเพี้ยน ความหมายก็เลยเปลี่ยนไปด้วย ลองไปฟังพร้อมกันนะครับ
Owilia.
Owilia, not Olia.
Owilia. Owilia.
Yes, Owilia.
Owilia. Munga. Owilia. Owalia. The fuck? Munga, Owalia. What's that mean?
Yeah, you.
What?
Yeah, you there. I think you going. We, right? You said Owilia. Not Owalia, but Owilia.
Oh shit. Munga. Owilia.
Yes, like that.
Owilia.
Not Owalia.
Owilia.
Yeah, but you said
Munga. Owalia. Owalia. Wale.
It's like, okay.
Wait.
Oh.
Bale.
Come here. I just gonna open.
Oh, you wanna walk? Oh,
ก็ลองนึกภาพดูนะ ถ้าไปบ้านแฟนครั้งแรกแล้วก็ถามคำเมื่อกี้ จะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ขอบคุณครับ